เมนูยำกุนเชียงครับแซ่บๆเลยวันนี้หม้อใหญ่ๆนะครับทำออกขายด้วยมาเตรียมอะไรบ้างนะครับวันนี้มีกุนเชียงเราใช้กุนเชียงสองกิโลครับนี่หั่นแบบนี้เลย แล้วก็เอามาทอดก่อนนะ เตรียมทอดกุนเชียงรอไว้ก่อนนะครับกุนเชียงใช้ไฟอ่อนๆนะครับกุนเชียงมันจะสุกง่ายนะต้องขยันคนอย่าหยุดนะครับ ถ้าหยุดแล้วมันจะไหม้นะ พอสุกแล้วก็ตักมาพักเก็บไว้ก่อนครับผม นี่เราทอดสองรอบนะ ก็เอามา พักเก็บไว้ก่อนนะครับให้มันสะเด็ดน้ำมันนะเพื่อน โอ้แค่กุนเชียงก็น่ากินแล้ว นี่ครับผม มาเทรวมๆกันไว้มามาตำพริกสดเลยครับผมใส่เกลือ พริกสดแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ ส่วนอันนี้แตงกวานะครับเราใช้สี่กิโลครับ อันนี้หั่นเลยครับตามใจชอบเลยใครชอบแบบไหนก็หั่นไป แล้วก็ทำน้ำซุปครับผมน้ำกับหมูครึ่งกิโล ส่วนเนี่ยแตงกวาเราหั่นเตรียมไว้ครับผม พอหมูสุกก็เริ่มปรุงเลยครับ น้ำตาล ผงปรุงรส ผงนัวแล้วก็เกลือครับผม นี่ตัวที่เด็ดน้ำมะนาว ใส่เยอะๆครับเน้นเปรี้ยวหวาน เผ็ดนี่พริกสดใส่ตามที่หลัง แล้วก็คลุกเคล้าคนเลยครับ หอมมากนะถ้าอยู่ตรงนี้จะ กลิ่นนี่หอมมากเลย เราชิมเลยครับ รสชาติเราตามใจชอบนะขาดเหลือก็เติมไปเลยครับผม แล้วก็แตงกวาที่หั่นไว้ครับเอาลงเลย หอมแขกหอมแขกเราใช้ครึ่งกิโล ผักชี แล้วนี่ตามด้วยขึ้นช่าย คลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้โห สุดยอดนะครับ กุนเชียงที่เราทอดเตรียมไว้เราจะใส่ทีหลังนะครับเพื่อนๆใส่ไปพร้อมกันไม่ได้นะมันจะแฉะนะครับทำให้สีสันดูไม่น่ากินด้วยนะ แล้วก็เทเลยครับผมเดี๋ยวกุนเชียงเรามาโรยทีหลังแบบนี้นะครับ นี่ สีสันจะได้ดูน่ากินนะเพื่อนนะ
ขอบคุณนะคะที่ดูคลิปของพวกเราจนจบ อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ช่องของพวกเราด้วยนะ ไว้มีอะไรสนุกๆอีกเราจะเอามาลงให้นะคะ ทั้งคลิปสนุกเฮฮาและคลิปที่พ่อกับแม่ทำกับข้าวไปขายค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย